อะโวคาโดนะครับผมที่ผมซื้อมานะครับที่โลตัสนะครับผมเป็น อ่าอะโวคาโด ของไทยครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองภาคเหนือนะครับผม ลูกก็ใหญ่อยู่นะครับผม นะ นี่ ผมจะเอามาปลูกมันเป็นสายพันธุ์ของประเทศไทยก็เลยคิดว่า บ้านเราน่าจะปลูกง่าย นะครับผมน่าจะปลูกง่ายกว่าอ่าพันธุ์ต่างประเทศหรือเปล่านี่ก็ ผมก็เพาะต้นกล้าไว้เยอะนะครับผม เพาะต้นกล้าไว้เยอะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เป็นต้นกล้าหมดเลย ผมก็เพาะไว้ นะครับผม นี่เพาะไว้เต็มเลย นะครับผม คือเพาะจากเม็ดเขาจะอยู่ได้นานนะครับผมแล้วก็ปลูกไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน ทานนั่นแหละนะครับผม อ่านี่ก็เพาะเพาะส้ม นี่ ส้มส้มจีนนะครับลูกใหญ่ๆ ซื้อเม็ดเอามาไหว้พระแล้วก็เพาะอันนี้เราก็ลูกอะโวคาโดเราก็จะแกะเปลือกออกนะครับผม เปลือกข้างนอกเขาออก จริงๆวิธีปลูกปลูกในน้ำก็ได้นะครับผมเอาไม้จิ้มฟันเสียบสี่ทิศทาง นะครับผมแล้วก็เอาภาชนะใส่น้ำแล้วก็วางลงไปนะครับผม อันนี้ผมจะปลูกที่ดิน นะครับ จะลงลงคลิปให้แหละว่า แต่รู้สึกว่าปลูกนะมันจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งถึงจะงอกนะครับผมอะโวคาโดเป็น สายพันธุ์ที่แบบว่า กลายพันธุ์ง่าย นะครับผมกลายพันธุ์ง่ายอันนี้คือก้นเขา นี่คือปากเขาเราก็จะเสียบลงไปอย่างนี้นะครับผมเราจะไม่เสียบอย่างนี้นะเสียบอย่างนี้นะวิธีดูดูง่ายๆนะครับ มันจะมีหัวเขาอยู่นี่คือ ส่วน ใบที่จะออกมานี่ส่วนส่วนรากที่จะลงไปนะครับผม นี่ผมก็ใช้ถุงตามบ้านนะครับผมปลูกไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว รอให้มัน ประมาณเนี้ย ก็จะ ซื้อกระถางหรือว่าซื้อถุงดำที่มันสูงๆกว่านี้เพราะว่าอะโวคาโดเขาจะ รากเขาจะแทงลงลึกนะครับผม อะโวคาโดนี่บางทีเราปลูกพันธุ์นี้ก็จริงแต่มันอาจจะกลายพันธุ์ได้นะเพราะว่าอะโวคาโดนี่กลายพันธุ์ง่ายนะครับผมกลายพันธุ์ง่ายมาก นะครับผม ซื้อมาถุงหนึ่งสี่โลอะครับ ถุงหนึ่งเออไม่ใช่ พูดผิดครับ สี่ลูกหนึ่งโลที่ที่เอาลูกถุงให้ดูเมื่อกี้ครับ คือหนึ่งสี่ลูกอะได้โลหนึ่ง ก็ลูกใหญ่ ถ้าลูกใหญ่อย่างเงี้ยก็คือแบบจะสมบูรณ์นะครับ ต้นเขาจะสมบูรณ์ถ้าออกมานะ ถ้าลูกเล็กแบบนี้ก็จะ อ่ะลุ้นหน่อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ ซื้อมาทานแล้วเราก็เอาเม็ดมาปลูกดีกว่า ดีกว่าไปซื้อตามร้าน อ่า ตามร้านก็ได้ดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าปลูกก็ได้กินเร็วนะครับผม แต่การทนทานนานไหมก็ไม่ได้นานเหมือนปลูกเม็ดนะครับผม ปลูกเม็ดเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานได้กินนะครับผม รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนั่นน่ะได้กินเลย นี่ดินก็เอาดินตาม ทั่วไปนะครับ หรือเราจะซื้อดินสำเร็จรูปมาก็ได้นะครับผม แล้วก็มาใส่ นะครับผม นี่ผมใช้ดิน อ่า ที่สวนนะครับผม ก็ตามสวนตามดินทั่วไปนี่แหละครับผม แล้วก็คลุกกับ กาบมะพร้าวหน่อยนะครับผม กาบมะพร้าวจะให้ความชุ่มชื้นกับดิน แล้วก็ใส่ใบไม้ไปหน่อย อันที่ผงสีฟ้านี่ก็คือเป็นผงกันเชื้อรานะครับผม ผงเชื้อรากันเชื้อรานั่นเองนะครับผม เผื่อว่ารดน้ำชื้นไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย ฆ่าเชื้อโรคไปในตัว เรียกว่า เจ้าต้นกล้ากำลังอ่อนแอนะครับผม ก็ การเชื้อราหน่อยนึง รดน้ำไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องแฉะไปนะครับผม เอาพอดีพอดี สองวันครั้ง สองวันครั้งนะครับผม นี่ ดูไม่ยากเลย ใช่ไหม นี่คือหัวมัน มันจะแหลมๆไงหัวมันจะดูง่าย นี่ พันธุ์ไทยเนี่ย เวลาสุกเขาจะเปลือก เปลือกไม่ได้ดำเหมือนพันธุ์ต่างประเทศนะครับ พันธุ์ต่างประเทศถ้าสุกเปลือกจะดำใช่ไหม อันนี้เปลือกไม่ดำครับผม พันธุ์พื้นเมืองที่ผมจะเอามาปลูกเนี่ย มันเป็นพันธุ์แบบทางภาคเหนือ แบบ เวลาสุกเปลือกก็ยังเขียวอยู่เลยนะครับผม นี่ ยอดมันนี่รากมัน อ้าว มันจะมีรากออกมาแล้วนะเนี่ย เออ ดีจังเลย ขอบคุณครับ นี่กระปุก สาลี่แอปเปิลไว้ลองดู โอเค แล้วก็เสียบลงไปเลย อืม เสียบลงไปเลย ให้มันโผล่อย่างนี้ครับ เราเขาไม่เขาไม่ให้มันจมนะ ไม่ให้เม็ดมันจม เขาให้เสียบอย่างนี้ ไม่ให้เม็ดมันจม เสียบอย่างนี้ก็พอ นะครับผม เดี๋ยว วันนี้ลงคลิปวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สาม สามเดือนสามตุลา อ่า พอจะเทศกาลเจ เอาวันนี้วันที่สามตุลานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะงอก ช่วง วันที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แค่นี้พอ นะครับผม ดินนี้เป็นดินที่บ้าน เราจะซื้อดินสำเร็จรูปมาก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวอีก เดี๋ยวถ้ามันงอกเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ สวัสดีครับ พบกับดงเอิมเช่นเคยนะครับผม อ่าอะโวคาโดงอกแล้วนะครับผม อันนี้ประมาณงอกได้อาทิตย์หนึ่งสูงประมาณนี้เลย คือพอเอาลงดินไปเพิ่งนึกได้ว่า อ่า ถ่ายคลิปไว้ว่าจะลองให้พี่ๆดูว่าอะโวคาโดปลูกประมาณกี่วันถึงจะงอก เคยปลูกในน้ำประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม เอาเม็ดเสียบเสียบ อ่าเขาเรียกว่าเอา ไม้จิ้มฟันนะครับ เสียบทั้งสี่สี่ด้านแล้วก็จุ่มลงน้ำนะครับผม อันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน นะครับผมงอกพร้อมกันเลย กระถางสีดำที่มันไม่มีใบเพราะว่า ไก่เขาจิก จิกกินใบ ดีนะ ยอดไม่ยอดไม่หักนะครับผม ยังโชคดีไป อืม อันนี้เพาะเพาะใส่ถุงธรรมดาเดี๋ยวจะเอาลงกระถางแล้วครับผม อีกถุงหนึ่ง นะครับผมก็ อ่าอะโวคาโดเป็นพื้น พื้นอ่าเขาเรียกว่าทางภาคเหนือนะครับผมภาคเหนือภาคใต้นะครับผมเวลาสุกเขาจะลูกผลลูกลูกเขียวเหมือนเดิมแต่ว่าอ่าขั้วจะดำนะครับผม เอาอันนี้มากั้นไว้กลัวเขาหักล้มหัก นะครับผมอ่า ถุงเล็กๆนะครับผม ถุงเล็กๆเนี่ยเดือนหนึ่งงอกคือลูกลูกมันเล็กนะครับผมถ้าเราจะ ซื้อ มาปลูกนะครับผมหาเลือกลูกใหญ่ๆเมล็ดใหญ่ๆมันจะ สมบูรณ์นะครับผมงอกเร็วนะครับผมส่วนที่อยู่ในกระถางใช้เวลา ประมาณ คือเอาลงดินนะครับผมประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์งอกแล้ว นะครับผมสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์งอกแล้ว นะครับผมประมาณนี้ถ้าตีคร่าวๆก็คือสองอาทิตย์ไม่เกินหนึ่งเดือนก็คืองอกนะครับผมก็ น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมในในเรื่องของการปลูกอะโวคาโดนะครับผมการที่เราเพาะเมล็ดนะครับผมจะทำให้ ต้นไม้ของเราอ่ะอยู่ได้นานชั่วลูกชั่วหลานนะครับผมก็คือแบบ มันมีรากแก้วไงครับมันก็เลยแบบ มันก็จะอยู่ได้นานกว่าแบบตอนกิ่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาตอนนี้กำลังเพาะเยอะเหมือนกันเพราะว่าจะปลูก ปลูกที่บ้านด้วยที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ที่ศรีสะเกษด้วยนะครับผมก็ ลองไปทำดูนะครับผมเพาะ เมล็ดพันธุ์ไว้ดีกว่าเหมือนแบบเราชอบผลไม้อะไร เราก็มาเพาะเป็นต้นกล้าไว้นะครับผม ชอบผลไม้ลูกอะไรแล้วก็มาเพาะในในแบบนั้นดีกว่าเดี๋ยวนี้ผมทานผมชอบผมก็เพาะอย่างชอบทุเรียนผมก็เพาะเมล็ดเมล็ดปลูกไว้นะครับผมประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะผมไม่มากก็น้อยกระถางดำตองกระถางงอกเร็วประมาณสองอาทิตย์งอก นะครับผม ก็ขอบพระคุณมากนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ